สวัสดีค่ะ พี่ชื่อสันนิทัศน์นะคะ ประดิษฐ์ทัศนีนะคะ ชื่อเล่นชื่อบีนนะคะ ตอนนี้ก็ทำสตูดิโอนะคะ ชื่อสันนิทัศน์สตูดิโอนะคะ จริงๆพี่ก็จบ landscape ที่จุฬาเหมือน น้องๆนะคะ แล้วก็เริ่มต้นเนี่ยจริงๆก็พี่สนใจใน งานศิลปะนะคะ แล้วก็จริงๆตั้งแต่เรียนจบเลยก็ว่ามองว่าอยากให้งาน landscape ที่ทำเนี่ยมันเป็นมากกว่าแค่ฟังก์ชันแล้วก็ความสวยงาม คือตอนเริ่มแรกนี่อยากให้งานมันมีความหมายหรือว่า memorable มากขึ้นนะคะ ก็เลยสนใจว่าตัวศิลปะเนี่ยแหละ มันจะช่วยทำให้เกิดมิติในแง่ไอความหมายที่มันลึกซึ้งขึ้นได้เนี่ยค่ะ ก็เลยเริ่มสนใจไปฝึกงานในบริษัทที่เขาทำ artwork ด้วยนะคะ แล้วก็ไปเรียนต่อด้าน fine art นะคะ แล้วก็ได้กลับมาเปิดสตูดิโอนะคะ ที่ทำทั้งตัวงานศิลปะนะคะ แล้วก็ทำทั้งงาน landscape นะคะ ที่ นำเอาแนวความคิดทางศิลปะเข้ามาใช้ งาน landscape design ที่เรา train มาเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นลักษณะ problem solving คือมันจะมีโจทย์ชัดเจน แล้วเราก็นำเสนอ solution ด้วยวิธีการต่างๆนะคะ แล้วก็แต่ว่างานศิลปะเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่มัน personal มากขึ้น หรือว่ามันใช้สัญชาตญาณมากขึ้นนะคะ แล้วก็เลือกการตั้งคำถาม หรือบางทีเราต้องตั้งโจทย์เองนะคะ คือตอนไปเรียนเนี่ยมันก็จะทำให้เราได้จะตั้งคำถามที่ถูก หรือว่ามีประเด็นในการเล่าเรื่องในงานมากขึ้น ความจริงพี่ว่ามัน ทั้งสองอย่างมันช่วย combine กัน คือ landscape มันจะมีโจทย์ชัดเจนว่าเราจะนำเสนอทางแก้ 1 2 3 แต่ว่างานศิลปะเนี่ยมันจะเป็น เรื่องมิติที่มันจะทำให้มันเข้าถึงคนในแง่จิตใจมากขึ้น นะคะ มี approach ที่ต่างกันนิดนึง มองง่ายๆเหมือนแก้วใบหนึ่งเนี่ยเรามองสองด้าน คือด้านหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเราเป็นดีไซเนอร์เราจะมองว่าเอ้ยแก้วนี้มันแบบใสเอ้ยเอาไปใช้เป็น feature wall มันมี character ในแง่ physical ในแง่แบบกายภาพ แต่ว่าอย่างศิลปินก็จะมองในแง่ว่าเอ้ยแก้วน้ำนี้มันนึกถึงคุณยาย หรือว่ามันนึกถึงบ้านเก่า หรือมันนึกถึงความรู้สึกตอนเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาล เหมือนมองแก้วเดียวกันแต่คนละมุม แต่พี่ว่ามัน complement กัน มันช่วยส่งเสริมกัน คือพี่ว่ามัน blend กัน คือเหมือนว่าบางทีเวลาที่เราทำงานศิลปะ แต่เราก็ใช้ทักษะที่เราเป็น landscape designer มาก่อนด้วย เอาเข้ามาใช้ ก็อย่างเช่นงานบางกอกอาร์ตบินาเล่อย่างเงี้ยนะคะ ที่ทำที่วัดอรุณนะคะ อันนั้นทำที่เขามอโบราณนะคะ เป็นเหมือน site specific installation คืออันนั้นมันก็ใช้ศาสตร์ว่าเราเรื่อง history ของ landscape แล้วตัวเขามอเองเนี่ยพอเราไปถึงวันแรกเนี่ยมันต้อง renovate เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง revitalize ให้มันคืนกลับมาสู่สภาพเดิม มันก็ต้องมีใช้ทักษะทำงาน landscape ต้องสื่อสารกับทั้งกรมศิลป์ทั้งกับวัดอะไรเงี้ยนะคะ จนกระทั่งเนี่ยเรา revitalize กลับมาสวยงาม ที่มัน represent ป่าหิมพานต์เหมือนเดิม แล้วก็ตัวงาน art installation เนี่ยค่อยเข้ามาครอบอีกทีหนึ่งเป็นการสร้างพื้นที่ให้คนได้หยุดได้ใช้เวลากับพื้นที่นะคะ แล้วเหมือนได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น ที่มันสอดคล้องกับ ปรัชญาพุทธศาสนาที่ว่างานชิ้นนี้เป็นงานที่เหมือน integrate ทั้ง ทักษะทางด้าน landscape design นะคะ ในแง่ history แล้วก็ในแง่ art installation การสร้าง space ให้คนได้เข้ามาใช้ให้ตัวงานเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงผ่านสีของแสง อันนี้มันก็จะเหมือนเป็นการที่พยายาม integrate ทั้งศิลปะแล้วก็งาน landscape เข้าด้วยกัน เป็นไปได้นะคะ แต่ว่าเวลาทำงาน landscape มันมีโจทย์ที่เราต้องตอบชัดเจน ต้องตอบสิ่งที่ควรตอบ แล้วก็อันนี้มันเหมือนมันเป็น element ที่มันแทรกเพิ่มคืออย่างเหมือนตอนนี้เราทำรีสอร์ทอันนึงที่เขาอยากให้มี art installation เพราะฉะนั้นแต่ว่าเราก็จะมีฟังก์ชันของรีสอร์ทที่ยังไงคนก็ต้องเข้ามาพักได้นะ แต่ว่าเราอาจจะแทรกเฮ้ยมันมี installation garden ด้วยอันนี้มันก็เป็นส่วนเสริม แล้วก็สร้างมิติอีกอย่างที่มันเริ่ม connect คนกับพื้นที่ connect คนกับธรรมชาติที่ตำแหน่งนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่สตูดิโอทำนะคะ เราก็จะพยายาม research ก่อน เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเอ้ยเราจะ select เรื่องอะไรที่ทำให้เกิดการเชื่อมโยงกับพื้นที่นะคะ มันมีพื้นฐาน มันมีส่วนที่เรา research มาว่าเราอยากจะเล่าเรื่องนี้ผ่าน element อะไรอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นข้อที่ควรระวัง ส่วนใหญ่งานศิลปะมันต้อง open ให้คนตีความ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราเองในการที่สื่อเล่าเรื่องไอ้ความจริงบางอย่างผ่านตัวงานศิลปะอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต้องเปิดให้คนตีความได้ แล้วมันต้องไม่แคบจนเกินไป ไม่บังคับอะเวลาทำอะพี่ว่ามันต้องนึกถึง context เพราะฉะนั้น research พี่ก็เลยว่ามันสำคัญ มันต้องยิ่งเราทำงาน landscape ด้วยมันต้องมี context ว่าเอ้ยมันอยู่ตรงไหน หรือว่าความเป็นมาhistory มันเป็นยังไง แล้วตอนนี้มันควรที่จะสื่อถึงอะไรอะไรเงี้ย ต้อง relate กับยุคสมัย relate กับ context อย่างเงี้ยค่ะ แค่สนใจก็ได้นะคะคือจริงๆพี่ก็เริ่มจากการสนใจแล้วเราได้ศึกษาเพิ่มมากกว่า แต่พี่ว่าถ้าเกิดจะทำ thesis อ่ะควรจะเลือกสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราสนใจ พอเราสนใจเราชอบอ่ะเราก็อยากที่จะเรียนรู้ไม่จำเป็นต้องเป็นศิลปะก็ได้ หรือว่าชอบอะไรที่มันเป็นแบบ ecology ของเมืองเงี้ย คือพอเราสนุกกับมันแล้วมันจะไปเองเผลอๆ project ecology มันก็ศิลปะได้อะไรเงี้ย แต่มันน่าจะเลือกสิ่งที่เรา engage กับมันอะไรเงี้ยเราสนใจ คือตอนทำ thesis เราก็จะรู้สึกโอ้โหนี่มันสุดยอดแล้วมันแบบเมื่อสมัยก่อนนี่ thesis แบบเป็นอะไรที่มันดูอลังการแล้วมันก็รู้สึกว่าเครียดกันมากอะไรเงี้ยแต่พอจบมาทำงานเนี่ยทุกคนก็รู้สึกเลยว่าเหมือนเราทำ thesis กันทุกอาทิตย์เลยอะไรอย่างเงี้ยที่ว่าที่ได้เรียนรู้คือกระบวนการ แล้วก็การทำงานการคิดตั้งแต่ต้นจนจบอะไรเงี้ยแต่พอมาทำงานมันก็ต้องบวกการก่อสร้างไปด้วยตอนนู้นที่ทำพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งกรมอู่ทหารเรืออะไรเงี้ยที่ว่ามันส่งผลในปัจจุบันยังไงคือจริงๆมันก็รวมจากสิ่งที่เราชอบเราสนใจงานที่มี context เยอะๆในเมืองแล้วก็มีทั้งประวัติศาสตร์มันเคยเป็นทั้งวังเคยเป็นวัดแล้วกลายมาเป็น industrial เป็นโรงงานแล้วก็สุดท้ายแล้วเอามาเป็นพิพิธภัณฑ์ในการเล่าเรื่องเกี่ยวกับกรมอู่ทหารเรือเกี่ยวกับประวัติพื้นที่แล้วเป็นพื้นที่สาธารณะใช่ไหมคะจริงๆ process ในการที่เราเรียน process ที่เราในการทำ thesis เนี่ยมันช่วยทำให้เวลาทำงานเรามี structure มีรู้ว่ามันขั้นตอนมันเป็นยังไงตั้งแต่ research จบ analysis เสร็จแล้วจะไป concept ยังไง ศาสตร์เราเป็นศาสตร์ที่มันต้องทำงานกันเป็นทีมคือเราต้องเรียนรู้ที่จะสามารถทำงานให้เสร็จคือจริงทุกอย่างมันมีปัญหาในตัวของมันแต่ว่าสิ่งสำคัญที่ทำให้งานลุล่วงเนี่ยคือเราต้องมองไปที่เป้าหมาย เพราะนั้นไอ้อุปสรรคระหว่างทางมีแน่นอนมีทุกโปรเจกต์คือมันจะสามารถผ่านไปได้เพราะว่าเรามีเป้าหมายเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็การที่เราได้ coordinate กับหลายๆที่ปรึกษาอย่างเงี้ยนะคะมันก็คิดว่ามันทำให้เราเรียนรู้แล้วเราโตขึ้นคือยิ่งเราเจอคนที่เก่งเนี่ยเราก็เหมือนเราก็จะตื่นเต้นที่เราได้เรียนรู้จากเขาวิธีที่เขาดีลงานวิธีที่เขานำเสนองานอะไรเงี้ยการจัดการให้งานมันจบได้เนี่ยมันก็ เป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้คือถึงวิชาชีพเรามันคือวิชาชีพมันต้องทำมันถึงจะเรียนรู้แล้วก็ทำให้งานมันเสร็จออกมาได้นะคะ